อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมอยู่กันในรายการ M-STREET วันนี้ก็ อ่า มาอยู่กันในเกม Freestyle สอง วันนี้มาเล่น ซี ที เหมือนเดิมครับผม ซี ที เหมือนเดิม อ่า โอเคลุยกัน อันนี้ก็เริ่มเข้าเกมเลยนะครับผมยังไม่ได้วอร์มเลย เราจะไปเล่นกับพวกต่างชาติครับผม ไปโชว์นูบให้โลกรู้เหมือนเดิมฮะ เออผมก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันละ วันนี้ก็อัดซะหน่อยเนาะ โอ้ยไม่ไม่มีคนเล่นเลย ไม่มีตำแหน่งเหมาะสำหรับเราฮะ ตอนนี้ อยู่สายเอ่ย อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ก็ได้ครับผม อืม รู้เรื่องรู้เรื่อง ต้องรู้เรื่อง <coughs> โอเค น่าจะเป็นคู่ทีม ใครส่งไลน์อะไรมาวะ โอเค ส่งได้ดี
Alright, let's move on.
เจอ โอเค ลุยกันเลย เออสติล เรียกว่าซ้อมไว้ก่อน
It's time for the big show. Let's get this party started.
โอ้ ตาแรกแล้วก็ น่าจะศึกหนักเหมือนกันนะฮะ ผมเจอตัวใหม่ ว้าย ไม่ได้เล่นนาน รู้สึกจะฟอร์มตก เราจะเล่นให้ดีที่สุดแล้วกัน
Get ready.
ฝากด้วยไอ้หัวแดงฝั่งเรา ทีมเวียดนาม ไม่เวียดนามเว้ย เว้ย ไอ้เจ้า
Okay, good D, good D, I see you.
นี่นะ <laughs> สเต็ปแรกจัดไปครับผม เฮ้ยสองแต้มอืมนำไปก่อนเลยแล้วกัน
Get ready.
เฮ้ยเอ้ยเจ้านี่อย่าอย่าอย่าเล่นกับแพ้ เฮ้ยเจ้า เกียร์แม่ง เออส่งให้ฉันฉันยิงเอง บ้าเอ้ยไม่ลง ขอโทษนะครับ เย้ย เออสวย มีการยิ้มให้ nice อ๋อ ไปคามอนนะเพื่อนมาดิ เนี่ยมันเป็นสูตร บ้าเอ้ยทำไมนายยิงไม่ลงแล้ว โอ้โหผมพลาดเองอะ ไม่ <coughs> เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ สวยลูกนี้สองแต้มครับผม โอ้ my god ยังไงยังไงลูกนี้ โอ้ยสกรีนดีจังเลย โอ้โห เอส จี ใส่สองแต้มนะฮะ ไม่เป็นไรครับผม เราก็เล่นสองเหมือนกัน อู้ส่งทีถึงกับวาร์ปอัด บ้าเอ้ยทำไมผมรีไม่ติดอ่ะ คนนี้เขาสองแต้มเปล่า สามแต้ม <laughs> เออ เฮ้ยเขายิงได้เหรอ What the fuck อ่ามามาผมเล่นดีๆละ <coughs> อืมวาร์ปก็มาว่ะ สไลเดอร์ครับผม โอ้โห ไอจีสายสองจริงฮะ โอเค กู๊ด โอ้โหแม่นจริงไรจริง อย่าส่งให้ผมเซ่
Nice pass from downtown.
บ้าเอ้ย รีไม่โดน
Nice pass, jump shot. Oh, yo, yo, defense. Nice pass.
คนนี้เตรียมยิงสองฮะ เราต้องก้ำกึ่งไว้ก้ำกึ่ง
Oh,
โอ้โหขาหักโอ้โห
Get ready.
โอ้ไม่น่าอายว่ะรอบนี้
From downtown.
เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะอ้าว
Slam.
รีพลาดนะเขาเรียกว่ารีพลาด
Get ready.
นี่เนี่ยเนี่ยมันมาสองจริงด้วย <coughs> แต่แรกเป็นการวอร์มก่อนแล้วกันฮะ แพ้ไม่เป็นไร โอเค
Good, he's broken it. He's get ready.
ห้าแต้มเพื่อน
From okay, good D, good D.
ห้าแต้มเพื่อน สู้ๆ
Oh, jump shot.
สวย
Calculations were perfect.
มา มา ป้องกันได้แต้มก็มา
Three-point basket. Oh, rebound.
อือแม่ง <coughs> ขย่มใหญ่เลยนะ
Oh, nice block. Yeah, baby, push.
ยิงเลย สวยงาม
Get ready.
ไปยังไงยังไงไปไม่ลงแน่นอนอุ้ยรีพลาดอือหือเฮ้ยสวยเฮ้ยดวงดีว่ะ มีสิทธิ์ชนะอยู่ ยิงแม่นๆขอละโอ้ถ้ายิงสามเมื่อกี้ยี่สิบสองเท่าเลยอะ
Does not apologize.
แต้มไม่เท่ากันเลยอะ
From nice defense, nice defense. Oh, rebound! Slam!
โอเคไม่เป็นไรนี่หงุดหงิด
From downtown.
โอ้ยเกือบไม่ดีแล้วไง ต้องสามแต้มเท่านั้น ไปยิงสามเพื่อน โอ้ my god ไม่นะหล่อน
Oh, jump shot.
You are pretty good
Right out of midair.
Slam. Oh my God.
จี จี
Get ready.
จี จี
Go. Here. Nice last chance.
โอ้โห ลงให้เท่เลยฮะ
Watch out. You just lost. Better luck next time.
โอ้โห ตาแรกผมรีไม่ได้เลยอะ เขาเล่นเก่ง เขาเล่นเก่ง มารอบสองนี่ ถ้าแพ้นี่ ไม่ใช่แล้วล่ะเนาะ ผมจะหาทีมใหม่ดีหรือเปล่านะ หาทีมที่ยิงสามได้ดีกว่าเนาะ โอเค ทีนี้น่าจะได้ครับผม Come here baby เอ้ยอยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมเอ่ย สงสัยไม่อยู่ครับผม เสียเวลา เสียเวลาจริงๆโอเค ทีมนี้ก็ได้ฮะ โอ้ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้ อู้ โห สุดยอดอะ ท่านี้
All right, all right, it's time for the big show.
มาเรามีทีมดีอย่างนี้ เราต้องเล่นให้ดี โอ้ย เจอตัวสแลมอีกแล้ว ปวดหัวเลย แล้วก็ทีมสแลมเหมือนกันนี่หว่า อ่า อย่าไปกลัว ถึงจะเป็น ซี ที ก็เหอะ Come here baby มาเลย
Get ready.
ยืนเก๊กเหรอ ยืนเก๊กเหรอ
Go.
ยืนเก๊กเหรอ ฮึดจ้า
Thin air. Three-point basket. Nice chip out. He just
อืม เยี่ยม
Did you see that? My bad. You move any quicker, they're gonna think nice pass. Three-point basket. Oh, rebound.
โอ้โห ทำไมผมรีไม่ได้นะ
Jump shot.
บ้าจริง
I am sorry.
Yo, yo, defense, defense.
Please excuse me.
Just a little.
Nice defense, nice defense, nice chip. He just ripped that out of thin air. Three-point basket. He just ripped that out of thin. Three-point basket.
I am sorry.
Nice chip. Yo, yo, defense.
Please excuse me.
Deep. Oh, from nice defense, nice defense. He just ripped that out of thin air. Pass it. Three-point basket.
เอาไงดีกับทีม
It's good. He's
โอเค
he's
สามแต้มมา
ready. Go. Three-point basket. Oh my God, did somebody take a picture? That shot was beautiful.
โอ้ my god
Get ready.
Pass me.
Go. Jump shot. What a beautiful shot.
ห้าต่อสาม
Get ready.
มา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 เอ๊ะ
Oh, with the okay, good D, good D.
โอ้โหไม่บล็อกละเฮีย
He just ripped that out of thin air.
เดี๋ยวแฟนเรียกพี่
Angles. How your legs feeling?
อู้เดี๋ยวแฟนเรียกพี่
Jump. Beautiful shot. Get ready. Start. Angles. How your legs
เดี๋ยวเขาจะแฟกเอาเวแน่เลยคนนี้
from downtown.
เฮ้ยยิงเลยว่ะเอาว่ะ
All day, baby. All day. Get ready.
ให้พิมพ์ดีกว่า
Go. Jump shot.
เออ
Nice chip. Yo, yo,
เออ ให้มันได้อย่างนั้น
Oh, three point. Nice defense. Nice defense. Nice chip out.
เอ้า
Oh, nice pass.
แข่งกันพลาดแล้วกันฮะ ไม่ เป็นไร
Three point basket. Oh, rebound. He just ripped that out of thin air. Oh, nice slam. Oh,
สวยงาม รอบนี้เราต้อง
ready.
ฮ่าต้องพัฒนาขึ้นมากว่าเมื่อกี้ครับผม โอเค สวย
Three-point basket. Nice chip out. Nice.
<laughs> สองรอบสามรอบแล้วเป็นงี้
Couple more seconds, you
กระโดดว่าว
get
เหมือนเราจะรีบกันไปเนาะเร่งจังหวะมัน
intercept.
Pass me.
โอเค
Oh, come on, man. You just gonna let him take.
Aww.
Yo, yo, defense.
ทำไมไม่ได้บาสล่ะ เฮ้ย
Okay, good D. What a beautiful shot.
<coughs>
Get ready. Go.
Pass it!
Oh, with the J.
Did you see that?
Look at that shot.
อ่าให้ตาย
Get ready. Start. From, okay, good D, good D. I, oh, rebound. Oh, three-point basket. Oh, nice pass. Jump shot.
That was good.
Look at that shot. Get ready.
ยังไงดีครับผม สิบห้าต่อแปดแล้วเนี่ย เงียบๆนี่ไม่ใช่แล้ว ผมตั้งใจอยู่อะ
From, okay, good D, good D. I chip out. He just ripped that out of thin air.
อือหือ
Sorry.
ได้
Are you
มาทางนี้เพื่อน
Pass to me.
ทางนี้ทางนี้มาทางนี้ โอเคสวย
The best.
ไอฟรี <laughs> คุณยิงสามไม่ลงเลยอ่ะ
Oh, that's it.
อุ้ยโคตรไกล
My mistake.
แปลกเอาเวด้วยนะ เป็นความภาคภูมิใจมากฮะ จังหวะโดดรอบที่สองถ้าเขาคิดเอานี่ต้องเราฮะต้องให้ไวฮะ โอเค ส่งบัสได้ดี ทำไมไม่ยิงล่ะเจ๊
Oh my.
สวย
Sorry, my mistake.
อื้อหือ แม่นจริงไรจริง
Are you ignoring me?
อ่ะ
Sorry, my mistake.
ยังไงดีเพื่อนยังไงดี โอ้โหลงอีก บ้าเอ้ย
Pass to me.
เฮ้ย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  อุ้ยยิงเป็นนี่นะ โอเคเราจะส่งให้เขาเล่นบ้างนะครับ แมนนวลไป อ่ะไหนลองลอง ลองสเต็ปเขาฮะ เฮ้ยนี่ผิวผิว <laughs> ยังไงดีเพื่อน เอ้า <laughs> อ้าวปวดหัวเลย อือหือรีสูงมากอะบอกเลย รีเก่งเหมือนกันนะ
Come on, come on!
Nice chip, nice. Oh, yes, yes.
ตาที่สองคิดว่าผมน่าจะพัฒนาขึ้นมา
Game when I see it, and I just saw a great game.
มารอบที่สามฮะ เราจะคงอยู่ทีมนี้แล้วกันเนาะ ไม่เปลี่ยนละ โอ้โห สงสัยต้องเปลี่ยนแล้วฮะ อ่า ผมเจอแล้ว เป็นทีมเมื่อกี้หรือเปล่า โอ้โห ออก ออกแบบ อยู่ไหนวะ โอเค มีดีจี เขาพอยิงสามได้แล้วก็ส่งบาสให้ โอ้ คนนี้น่าจะเป็นงานนะ ดูจากการแต่งตัว มี ที เอช ข้างหลังด้วย คนไทยเปล่าเนาะ
This will not happen again.
โอ้ กระต่าย พี่กระต่ายทำลองลองวิชาหน่อยดิ อืม อืม ลองดิ ลองดิ ลองวิชาดิ โอ้ สเต็ปดีนี่เรา สวิง สวิง โอ้ เจอตัวหลุยว่ะ น่ารัก น่ารักจุงเบย รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับผม ถ้าเล่น ไม่เก่งหรือว่าไม่ถูกใจใครก็ขอโทษนะฮะ ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะ อ่ะ ผมอาศัยเติมเล่นเอา เติมแต่งตัวให้มันสวยๆเท่ๆครับผม
Get ready.
เออ มันต้องมาแล้ว มันต้องมา ต้องมา
Jump shot.
สองแต้มอะ ไม่เป็นไร เราใหม่ เนี่ยเรามีเรามีสวิงอยู่ อย่าไปกลัว
What the hell are you doing?
อย่าไปกลัว เฮ้ย
Oh, you smooth.
บ้าเอ้ย
Oh, three-point basket.
อุ้ย ผมว่าเจอทีมดุแล้วล่ะ
Get ready. Start.
โอ้โห ส่งสักไกลเลย
Oh, oh, nice.
Shot clock down to two. Oh, what the hell are you doing?
โอเค
Thought you had that one, huh? Yeah! Get ready.
สองแต้มมาแล้ว
Start. Oh, wow, that was too quick.
เอ๋ มาร์คครับเพื่อน มาร์ค
Get ready.
ตามมาร์คเลยฮะ
Start.
ยิงไป
I must learn how to do that.
ขออีกรอบนึง
Watch out!
อู้หูท่าดังนายนี่สวัสดเหลือเกิน
Get ready. Start.
น่าจะเป็นตัวจีนหรือเปล่าฮะ ผมไม่แน่ใจ
Oh, nice pass. What three-point basket?
This will not happen again.
บ้าเอ้ยโดนชิป
Ten seconds left. Oh, with the J. Awesome. Did I do that? Out. He just ripped that out of thin air.
เราต้องพยายามสู้กับเขาครับผม
This will not happen again.
Oh,
โอ้โห ดังอย่างนี้ โคตรสวยอ่ะ
Go. Oh,
Did I do that?
Good pass.
สวย
Did I do that?
Get ready.
เอาใหม่เอาใหม่เพื่อน
From
I must learn how to do that.
That out of thin air. Oh, with the J.
อ่า เราทำแต้มได้ก็ต้องทำครับผม ถ้ามีโอกาส
Ready. Start. From downtown.
Did I do
โอ้โห ดีจีฮะ
Broken it. He's
ดีจีพลาดหลายลูกมากเลย มีการว่าเขาตัวเองยังพลาดเยอะ
Me? I must learn
ทางนี้เพื่อน
how to do that.
Three-point basket.
โอ้ สวยงาม
Broken it. He's get ready. Go. Nice three-point. Okay, good D, good D. I see you.
เอ้
Pass.
ลูก rebound เรามันสุดยอดอย่างนี้นี่เอง
Oh, from downtown.
ยิงสามไป
Wow, amazing.
ไม่ลง
Nice pass. What a pass.
บ้าจริง
From that nice defense, nice defense. Chip out. He just ripped that out. Oh, nice pass. Three-point basket.
This will not happen again.
โอ้ my god rebound ไม่ได้เลย วันนี้น่าจะเป็นขาลงนะ
Great!
เนี่ยเห็นไหม หรือว่ามันมันไม่ลงตัวหรือว่ายังไง
I must learn how to do that.
สงสัยผมผมต้องเอาตัวอื่นมาเล่นบ้างแล้วมั้งเกี่ยววะวะ บาสไป
Pass it to me.
อ่า เราต้องชนะดิวะ อย่าถอดใจอย่าถอดใจ ทำใต้แป้นหรือเปล่า เราต้องคุมเชิงใต้แป้นให้ได้ครับ แต่เพื่อนเรายังจัดการไม่ได้เลย โอ้โห สวยงาม ไม่มีอะไรพูด ตอนแรกคิดว่าไม่ลงด้วยซ้ำ เปลี่ยนเปลี่ยนมาร์กดิเฮ้ย
I must learn how to do that.
Oh, nice pass. Shot clock down to ten. Three-point basket.
I must learn how to do that.
โอ้โห สุดยอดบักคัก
Great. Great.
สุดยอดบักคัก เป็นไก่เป็นไก่เขาดูครับเล่นแบบไก่
Did I do that?
สองแต้มก่อนเฮีย
Pass! Over here!
เออสองแต้มแล้วเว้ยสอง แต้ม
Did I do that?
สองแต้มอุ้ยสามนายแม่นเหรออุ้ยโอเค โอเคถ้าเราป้องกันแต้มนี้ได้ก็มีสิทธิ์ชนะผม
Oh,
What the fuck ยิงแสกนี้ยังลงอีกเหรอ บ้าเอ้ย
Concentrate! I must learn how to do that.
โอเค สุดท้ายแล้วใครจะป้องกันฮะ ไม่ไม่หาแล้วครับผมไม่หาแล้วลูกสุดท้าย
I must learn how to do that. I must learn.
หมดเวลา <laughs> โอ้ยวันนี้ก็มาโชว์กากให้ ทุกคนดูนะฮะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าผม